ออปชั่นล้นๆ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ กับ All New ALTIS หนึ่งจุดแปด Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นรถปลดประจำการประวัติศูนย์สภาพสวยๆเลยนะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันนะคะ เรทดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นแค่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ผ่อนได้ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ภายในเป็นโทนสีดำได้เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับด้วย ออปชั่นจัดเต็มนะคะ ได้ปุ่ม Engine Start พวงมาลัย multifunction จอ Android Air Auto นะคะ แล้วก็มีระบบเตือนมุมอับสายตาตรงกระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ แอร์หลังก็มีมาให้เบาะหลังพับได้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ติดต่อหานัดโดยตรงได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ รับชมให้จบคลิปนะคะ ลูกค้าคันนี้ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์สำหรับวันนี้นะคะ นัดมีรถสวยๆหนึ่งคันมานำเสนอได้ชมกัน คันนี้นะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการประวัติศูนย์เช่นเคยนะคะ กับ All New ALTIS หนึ่งจุดแปด Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ออปชันเนี่ยให้มาล้นๆเลยนะคะ ลูกค้าเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ เรทดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยเริ่มต้นแค่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองผ่อนได้สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ สนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะ ติดต่อมาหานัดโดยตรงได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคัน ดันทุกเคสนะคะ สภาพสวยนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสี หรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ เช็คประวัติเช็คข้อมูลศูนย์โตโยต้าได้ออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ถ้าตรวจสอบเจอว่ามีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีเปลี่ยนเครื่องเนี่ย เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ไปทะเบียนนี้เลยนะ สองขอไข่ชอชิง เจ็ดห้าศูนย์แปด กรุงเทพมหานครโลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ รถสีขาวสีเดิมโรงงานไม่มีการกลับสีเปลี่ยนสีสันเหลี่ยมคมของตัวรถ มีเห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime โคมไฟเดิมจากโรงงานไม่มีรอยแตกรอยร้าว มีคิ้วโครเมียมนะคะ ตกแต่งเพิ่มความสปอร์ตมาให้ด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกก็ติดตั้งให้จากโรงงานเลยนะ ราคาค่าตัวนะคะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสองร้อย นะคะ รายได้ สอง เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลย ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะ ย้ำเบอร์โทรติดต่อของนัดนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลย ออกได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ หลักๆเลยนะ สำเนาบัตรประชาชน สลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนแล้วก็ statement ย้อนหลัง หก เดือนก็สามารถออกรถได้แล้วนะคะ หรืออาชีพอื่นๆก็ออกได้เช่นกันเอกสารใช้แตกต่างกันไปนะ ใครสนใจก็ติดต่อหรือ add ไลน์มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ในส่วนของตัวล้อของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานยางขอบ สิบแปด นิ้วนะคะ คันนี้ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะคะ ยางปีใหม่ใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ ส่วนช่วงล่างของรถนะคะ เดิมๆเช่นกันไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ ได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อแล้วนะคะ ลูกค้า แล้วก็โสมนี้นะคะ ช่วงล่างเนี่ยเป็นช่วงล่างตัวใหม่ด้วยนะ ช่วงล่าง ที เอ็น จี เอ นะคะ ปีกนกคู่ซ้ายขวานะคะ ขับนุ่มนั่งสบายนะลูกค้าบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ สภาพสวยๆโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสองร้อย ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นแค่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันสภาพสวยพร้อมใช้เลยกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ แล้วก็ยังมีระบบ บี เอส เอ็ม นะคะ หรือว่าระบบเตือนมุมอับสายตาตรงกระจกมองข้างมาให้ด้วยนะคะ เวลาที่มีรถมาด้านข้างนะคะ ก็จะมีไฟเตือนตรงกระจกมองข้างนะคะ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะ เป็นระบบเตือนมุมอับสายตาติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ออปชั่นล้นๆเลย มือจับประตูสี่ด้านเป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็กุญแจได้เป็นกุญแจรีโมทระบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตากุญแจเป็นแบบนี้นะคะ กุญแจสำรองมีมาให้ครบเลย ล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูฝั่งคนขับนะคะ มีตัวรับสัญญาณมาให้ เดี๋ยวเรามาดูภายในของรถคันนี้กันนะคะสำหรับภายในของรถคันนี้นะคะ เป็นโทนสีดำนะคะ ออปชั่นให้มาค่อนข้างครบเลยนะคะ ลูกค้ามือจับประตูด้านในเป็นสีเทาระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งอ่ากระจกปรับออโต้สี่บานเลยนะคะ ลูกค้าออปชั่นล้นๆเลยนะ ใครได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ตัวพวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ลูกค้าเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เดี๋ยวขอปรับแสงหน้าจอให้นิดนึงนะ อาจจะได้สว่างขึ้น อ่ะมาดูกันต่อ ภายในเป็นโทนสีดำได้ปุ่ม Engine Start พวงมาลัย multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ ไฟหน้านะคะ ปรับสูงต่ำได้นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูเลขไมล์ของรถคันนี้กันนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการประวัติศูนย์นะคะ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะ เช็คระยะเข้าศูนย์ทุกรอบนะคะ ตรวจสอบจากศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะ ออนไลน์ทั่วประเทศ ไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน โลนะคะ ลูกค้าไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์หรือว่ากอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ได้ตัวจอ Android มาด้วยนะคะ จอติดตั้งมาจากโรงงานเช่นกันนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้เลยนะคะ ออปชั่นล้นๆเลยนะลูกค้าแล้วก็ในส่วนของตัวกล้องถอยหลังนะคะ ก็มีติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ กล้องถอยหลังนะ แล้วก็ตัวกล้องมองหลังนะคะ เวลาที่เราใส่เกียร์ถอยเนี่ยกระจกด้านซ้ายนะคะ เขาจะปรับมุมองศาให้อัตโนมัติเลยนะคะ สังเกตตรงกระจกมอง ด้านซ้ายนะคะ เวลาใส่เกียร์ถอยเนี่ยเขาจะปรับมุมมององศาค่ะนะคะ ตรงกระจกให้อัตโนมัติเลยนะ ออปชันเนี่ยบอกเลยว่าได้มาครบเลยนะคะ ติดกล้องบันทึกด้านหน้ามาให้เพิ่มแล้วค่ะ แล้วก็สภาพเนี่ยภายในสวยๆ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยสึกหรอเลยนะคะ เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้า มีเบรกโฮมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวเบาะนะคะ ลูกค้าคันนี้ได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำเป็นเบาะรุ่น bucket seat มาพร้อมกับรูระบายอากาศนะคะ ระบายอากาศได้ดีด้วยนะคะ แล้วก็ได้เป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับด้วยนะคะ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดดูแลทำความสะอาดง่ายๆนะคะสำหรับเบาะหนังแล้วก็สติกเกอร์มอกมีติดให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันเลยนะ หัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยถลอกหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันใครได้ไปเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ สันเหลี่ยมคมของตัวรถนะคะ มีเห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็บอดี้กว้างๆนั่งกันสบายๆเลยนะคะ ลูกค้ามีที่พักแขนตรงกลางมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ที่พักแขนตรงกลางมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครได้ไปเนี่ยคุ้มค่าแน่นอน แอร์หลังก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ไว้เก็บสัมภาระได้ แล้วก็ตัว หนึ่งจุดแปด เบาะด้านหลังเนี่ยสามารถปรับพับได้ด้วยนะคะ ลูกค้าใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ สนใจติดต่อหานัดได้เลย ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์โทรมาแอดไลน์มาได้นะคะ ไฟท้ายดีไซน์มาให้สวยงามเลยเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ไม่มีรอยแตกรอยร้าว เซ็นเซอร์กันชนด้านหลังมีติดมาให้ สอง จุดนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะ สองขอไข่ชอชิง เจ็ดห้าศูนย์แปด กรุงเทพมหานครนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อมาหานัดโดยตรงได้เลยนะ เป็นตัว ALTIS หนึ่งจุดแปด Sport นะคะ ออปชันเนี่ยได้มาค่อนข้างครบเลยนะคะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูบอดี้ด้านหลังกันต่อนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้บอดี้กว้างบรรจุเก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ เบาะแถวหลังพับได้ด้วยนะคะ ไฟท้ายเดิมจากโรงงานไม่มีแตกไม่มีร้าว ตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตจากโรงงานมีเห็นชัดเจนนะคะ ลูกค้าแล้วก็หัวน็อตตรงฝากระโปรงด้านหลังนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยของการไขหรือว่าการขยับเขยื้อนไม่มีเลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ คานด้านในเดิมๆเลย ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อเม็ดอาร์ตนะคะ มีให้เห็นชัดเจนเลยเดิมๆจากโรงงานการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ แล้วก็บอดี้ด้านล่าง ล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินหรือว่ารอยเชื่อมรอยต่อเนี่ยไม่มีเลยนะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะผ่อน หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทนะคะ รายได้สองเท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ ส องจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ แล้วก็ผ่อนได้สูงสุดเนี่ย เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ ลูกค้า มาดูกันต่อในส่วนของ แผ่นเพจของรถนะคะ ตัวแผ่นเพจของรถมีติดให้เห็นชัดเจน เลขเครื่องเลขถังตรง ลูกค้าเช็คข้อมูลเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆเลย สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขหรือว่ารอยเขบเขยื้อนนะคะ สภาพสวยๆสภาพพร้อมใช้เลยนะคะ ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดออปชั่นก็จัดเต็มมาให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลย สนใจติดต่อหานัดโดยตรงได้เลยตามเบอร์โทรหน้าจอช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เดี๋ยวนัดนะคะพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ ขนาด สี่สูบ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้นะคะ เครื่องยนต์เดิมไม่มีสั่นไม่มีสถาน ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ สติกเกอร์บาร์โค้ดต่างๆ มีติดอยู่ครบเลยนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมๆซีลเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนนะคะ คานด้านข้างตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อ หัวน็อตไม่มีรอยเขยับเขยื้อนเลยนะคะ หรือว่าตัวคานด้านในก็เดิมๆเช่นกันนะคะ ลูกค้าไฟหน้าเดิมจากโรงงานการันตีโครงสร้างให้เลยนะ หัวน็อตแก้มด้านในสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนหัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆ ตาปั๊มฝากระโปรงมีเห็นชัดเจนฉงวนกันความร้อนยังอยู่นะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันเลยนะ ไม่มีชนหนักแน่นอน แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลย ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ All New Altis หนึ่งจุดแปด Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถหน่วยงานปลดประจำการประวัติศูนย์นะคะ ไมล์อยู่ประมาณ แสนสี่หมื่นกว่าโลนะคะ ออปชันเนี่ยให้มาครบเลยนะคะ ลูกค้า ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะ คันนี้ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน รายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ ต่างจังหวัดก็ออกได้เรามีไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่เลยนะคะ ใครสนใจก็แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ